สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review หรือ BG-Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟิกเกอร์ที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นตัวฟิกเกอร์มินิฟิกเกอร์นะครับคาเมนไรเดอร์จากงานจับฉลากอิจิบังคุจิคาเมนครบรอบ 50 ปีคาเมนไรเดอร์ชุดที่ 2 นะครับ ซึ่งถ้าใครดูคราวที่แล้วไปเนี่ยผมก็จะมีรีวิวไปแล้วทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็คือจากชุดแรกเนี่ยจะมี 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็รอบๆนี้นะครับ 6 ตัวเนี่ยผมเพิ่งจะได้มานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ DEFORME-X ของชุดครบรอบ 50 ปีนะครับ มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวฐานเนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ ที่มันจะเป็นฐานแบบทรงหกเหลี่ยมเลยอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นฐานดำๆธรรมดานะครับ ตัวครบรอบ 50 ปีเนี่ยฐานมันจะเป็นฐานพิเศษแบบนี้นะครับ จะเป็นสำหรับทุกตัวเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีบอกรายละเอียดที่เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละซีรีส์นะครับ แล้วก็มีชื่อของซีรีส์ที่ฉายนะครับ พร้อมกับปีที่ทำการฉายด้วยนะครับ ทั้ง โชวะเฮเซเรวะเนี่ยคือจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ลองดูได้ประมาณนี้ มาดู detail ของกลุ่มตัวใหม่กันดีกว่านะครับ ZO เนี่ยผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันเป็นตัวโชวะที่ผมรู้สึกว่ามันทำ detail ได้ดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ส่วนหนึ่งคือโชวะผมรู้สึกว่า detail มันจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เลยทำให้มันปั้นออกมาแล้วมันดูสวยง่ายๆ นะครับ แต่ก็จะเห็นว่าเนี่ยพวกเส้นๆบางเส้นที่ควรจะเป็นสีทองเนี่ยมันก็จะทำเป็นสีเขียวมานะครับ ก็คือเขาอาจจะไม่ลง detail พวกสีอะไรพวกนี้อาจจะไม่ลงครบนั่นเองนะครับ รวมๆเนี่ยผมจะให้มันได้ประมาณ 80% นะครับของตัวฟิกเกอร์ตัวใหญ่ๆหรือว่า detail ของจริงประมาณนั้นนะครับ สวยเลย ถัดมานะครับคูกะ คูกะก็สวยนะครับ detail คูกะเนี่ยไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาทำการลงสีอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีเลย เข็มขัดเนี่ยจะลงเป็นสีเงินทั้งเส้นนะครับ อาจจะไม่ได้แบ่ง detail อะไรแต่ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ กับมินิฟิกเกอร์แบบนี้ หน้าก็สวย แต่คุกะเนี่ยการลงสีเงินผมรู้สึกว่ามันจะลงแบบ มีรอยๆแล้วก็มีคราบๆอยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับตรงปาก ถัดมานะครับเป็นดับเบิลเนี่ยผมก็ให้สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูผ่านๆคือแบบสวยมากๆเลยดับเบิล การลงสีเรียกว่าทำออกมาดีเลยนะครับ จะมีแค่เข็มขัดนี่แหละ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเข็มขัดมันคงจะแบบเก็บ detail ละเอียดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผ้าคลุมก็จะเป็นแบบนิ่มๆนะครับขยับได้ รวมๆเนี่ยผมชอบดับเบิลมากๆเลยเพราะว่าการใช้สีเขาสวยแล้วก็ทำออกมาดูดีด้วยนะครับ ไกมุอันนี้จะเป็นตัวที่ผมรู้สึก แปลกๆนะครับเข็มขัดเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันอย่างน้อยคือลงสีส้มมาให้นะครับ แต่ว่าสีตัวเนี่ยจะเห็นว่า ข้างบนข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นคนละสีกันนะครับ ขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินที่ออกแบบ สว่างๆนะครับ แต่แขนเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ฝั่งนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินสว่างนะครับ รู้สึกแบบ มัน ว่าไงดีอะคือมันสีมันจางลงหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ เลยเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกแบบมันแปลกๆมากๆเลยอะนะครับ แต่การลงสีอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การลงสีทองสีส้มเนี่ยทำได้สวย ตัวดาบจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นยางนะครับ นี่นะครับ การลงสีเนี่ยจะเห็นว่าลงสีได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับสีเมทัลลิกตามเกาะนะครับ อาจจะมีเลอะๆบ้าง แต่ขัดใจสุดคือสีตัวมันเป็นคนละสีกันนะครับ บิวเนี่ยมันจะเป็นสีออกด้านๆนะครับ น่าจะเป็นแคนดี้ทอยนะ สีจะคล้ายกับบิวแต่ผมว่าผมชอบคู่สีของบิวมากของไอตัวดับเบิลมากกว่านะครับ แต่ก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็เข็มขัดจะเห็นว่าอย่างน้อยเขาก็แยกตัวที่เป็น bottle ของแรบบิทกับแทงมาให้นะครับ สุดท้ายนะครับ Zero One ก็จะเป็นสีเหลืองนีออนนะครับ เข็มขัดมี detail นิดนึงนะครับ แล้วก็ตามตัวเนี่ยเขามีการลงสีแดงมาให้ด้วยนะครับ ตามแล้วตามลวดลาย ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ การปั้นหน้าอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างกลางๆนะครับ detail ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ 6 ตัวที่ผมได้มาใหม่ ลองจับมาจัดเป็นเซตๆดูนะครับ เซตแรกของผมก็จะเป็น ZO กับ J นะครับ ถัดมานะครับก็ต้องเป็นเซตของ Double กับ O อยู่แล้วนะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซตของไรเดอร์คนแรกของเฮเซกับเรวะนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซตของรีวายกับไรเดอร์ที่เป็นร่างสแตมให้กับรีวายนั่นเองนะครับแล้วนี้ก็จะเป็น DEFORME-X ทั้ง 10 ตัวที่ผมได้มาจากงานจับฉลาก Ichibakuji ครบรอบ 50 ปีชุด 1 ชุด 2 นะครับ ก็ 10 ตัวนี้จะเห็นว่าผมได้มาเนี่ยค่อนข้างคล้ากันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางเฮเซ phase 2นะครับที่ผมจะได้มาเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวข้างหลังนี่เลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโชวะ2นะครับ เป็นเรวะ2แล้วก็เฮเซ phase 1 1ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้มาครบๆพอสมควรนะครับ จากเกือบ 50 ตัวเนี่ยผมได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ผมคงไม่ได้หาเพิ่มให้ครบแหละเพราะว่าราคามันค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าจะหาครบชุดนะครับ การรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ